ครับ สวัสดีครับ โอ้ โอ้ ส้มลายไปทำงานชั่วโมง กลับมาแล้ว แป๊บเดียวเอง เอา เดี๋ยว ส้มลาย เรามาดูเหลาทำอะไร เอา ทำอะไรเหลา
ครับ
ทำอะไรครับ
ถ่ายน้ำมันตัวเดินครับ
ถ่ายน้ำมันตัวเดิน
ครับ
ถ่ายน้ำมันตัวเดิน ฝั่งนู้นสเตอร์หมดเลย
ถอดเอาของมอไซค์ใส่ก่อน
เตอร์มอไซค์ใส่ เขามีแต่เอาตัวนี้ไปใส่มอไซค์ เอามอไซค์มาใส่ตัวนี้
เครื่องพังพอดีเลย
นั่น <laughs>
<laughs> มันจะปั่นไปไหมล่ะ
โอ้ สเตอร์หมดแล้ว นี่ไปลุยโคลนไม่ได้แล้วนี่ <laughs> ไปลุยโคลนนี่รูดตึกตักตึกตักเลยแหละ สเตอร์หมด ถ่ายน้ำมันตัวเดินครับ ฮิตาชิ ZX 200 ไปทำงานชั่วโมงครับ ทำงานชั่วโมง กลับมา แล้วเมื่อไหร่เขาจะทำใหม่นั่นน่ะ นั่นน่ะ นู่นน่ะ ยกอ้อยไง
ไม่รู้เหมือนกัน
เออ มันจะสิ้นเดือนเลยดิ
มันจะหยิบประแจมาถูกไหม
เดี๋ยวลืมบ่ สงสัยลืม สงสัยลืม
ลืม
ลืมทับใหม่ที่ยกอ้อย เดี๋ยวก็ระมงตรงมังอีกแหละ
โอ้ นั่นแหละ
หาอะไรมาต่อบ้างเนาะ
นี่ผมจอมพลังนะ
นี่จอมพลังยังไงเจ้า โอ้ย นี่ เท่ากันนั่นแหละ
อันนี้ใหญ่กว่านิดนึง
ปึ๊ด แค่นี้เอง พอแล้วรวมแล้ว
เหรอ เอ้าพี่ชายบาลัย
เดี๋ยวยกข้างบนก่อนวะ
ฮะ
เปิดข้างบนด้วย
เดี๋ยวคลายอีกหน่อยก่อน นี่บ่
นั่นแหละ สอดแป๊บไม่ได้หรอก โอ้ได้พอดีป่ะ
เอาค้อนไปไว้ไหนแล้ว ปะยางไม่คู
อันนี้เขาไม่เรียกว่าปะ ถ้าปะมันต้องตีสลักออก
เอาได้ปะรอบหนึ่ง
<laughs> อันนี้ก็เดี๋ยวก็ได้ปะแล้วนี่
กำลังล้างรถอยู่กับนิ่งนองเลย สลักขาด
<laughs> อันนี้นี่เดี๋ยวก็ได้นั่นแล้วนี่ เนี่ย หรือจะเอาให้มันแบบมันรูดเลยป่ะ <laughs>
เอาแบบขึ้นเทรลเลอร์ก็ไม่ได้
นั่นแหละ เดินขึ้นเทรลเลอร์ก็ลั่นปังปัง
เปื้อนอีกแล้ว ยังใหม่อยู่เลย
โอ้ก็เจ้าของขยักทา
อุ้มยิงแรงเลย
ยิงแรงเลยเนาะ
โอ
<laughs> ก็มั้นอัดเนาะ <laughs>
ที่จริงเราต้องให้เปิดข้างบนก่อนใช่ไหม
เออ
เปิดข้างบนแล้วมันก็จะไม่ค่อยนะ
ใช่
โอ้ ไม่บอกเลย นี่คลายลม พุ่งเลย
ไม่พุ่งหรอก ดึง
อุ้ยเยอะนี่
ไม่เยอะหรอกหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว ก็มันใส่ข้างละ ไอ้ข้างละไอ้แกลลอนนี่ไม่ใช่นี่5 ลิตรป่ะ
5 ลิตร
5 ลิตรเนี่ย
ก็พอดีมั้ง โอ้ เปื้อนเลย
ไม่ล้นออกไปฝั่งนู้น
เขาลุ้นอยู่
มันยังไม่นั่นเลยเนาะ
ยังไม่คิดเลย
ยังไม่ขี้เรเลยน้ำมันยังใสแจ๋วอยู่
นี่รถคันนี้ ใช้งานกี่รอบ
รถ แค่ไปลอกคลอง ไปลอกคลอง
เขาก็ไม่ได้เดินเท่าไหร่
ลอกคลองก็ไม่ได้เดิน
มาแล้วเจอน็อตเอเลี่ยนอีกแล้ว
ไปลอกคลอง สายสี่ ก็เดินนิดเดียวเองเนาะ
เจอประแจเอเลี่ยนอีกแล้วพี่ชาย เจาะมันมือ ลื่นเลยครับ
ไงครับ ฝั่งนี้เปิดเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะไปเปิดฝั่งโน้นอีกครับ เปิดให้มันแห้ง แกก็ไปซื้อ มันตัวเดินครับยังสวยอยู่เลย ยังไม่ดำครับยังสวยอยู่เลยครับ แล้วก็ให้เปิดอย่างนี้เดี๋ยวจนเดี๋ยวเมื่อไรเขาจะไปซื้อ
เขามีอะไรเดี๋ยว
มีแล้วนี่
เป็นถัง
ส่ง
พี่นะ ไอ้ถังที่ไอ้ถังเขียว
ถังเขียวๆในแดงเนี่ยไอ้ถังเขียวนั่นนะ
ๆครับ
อ๋อ ยะ
ง่ายๆนี่คนละตำแหน่ง
ง่ายแท้
เดี๋ยวเปิดอันบนก่อนไหม เชียวเลย
เดี๋ยวมันพุ่งออกอย่างเมื่อกี้ดิ
ลมมองมาเลย
นั่นแหละ
ระบายลมก่อน หนู เอา ต้องต่อปลอก อะไร เลย มันเบี้ยวๆอย่างเงี้ย มันเบี้ยวแล้วนี่เนาะ
ไม่ปีนหรอก ไม่ปีนมันเบี้ยว
เดี๋ยวนี้ดำ
อืม เออ
อ้าวข้างนี้ดำ
อืม แปลว่าถ่ายข้างเดียว
มาจัดขายจะเป๊ะบ่
กลับบ้านแล้ว
กลับมาแล้ว
ครับ
เออ แน่นอนมา
แล้วเดี๋ยวก็ติดตามคลิปต่อไปครับ
ครับ